วันนี้เรามารีวิวนิชชินไก่เผ็ดเกาหลีกันนะครับ ทั้ง 4รสชาติเลย
ครับ 4แพ็คครับผม20ซองครับ เดี๋ยวเรามากินกันลุยกันเลยครับผม ไก่เผ็ดเกาหลีทั้ง4รสชาตินะครับผม
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
สีรสชาตินี้นะครับที่เราจะนำมารีวิววันนี้ รสไก่เผ็ดเกาหลีชีสรสไก่เผ็ดเกาหลีไข่เค็มรสไก่เผ็ดเกาหลีและรสไก่เผ็ดเกาหลี extreme คูณ2ครับผม มาเริ่มกันเลยครับ เมื่อได้เสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าครับอันนี้จะเป็นไก่เผ็ดเกาหลีครับห่อสีดำ ตัวนี้จะเป็นไก่เผ็ดเกาหลี extreme คูณ2ครับเผ็ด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 กว่า ตัวนี้จะเป็นรสไก่เผ็ดเกาหลีชีสนะครับ ตัวนี้จะเป็นรสไก่เผ็ดไข่เค็มครับ ครับซอยหอมไว้โรยหน้าครับนี่ครับโรยหน้าเลย ต่อไปแล้วก็ทอดไข่สักหน่อยครับ เพื่อให้มีอะไรโปะหน้าเป็นท็อปปิ้งหน่อยนะครับผม เมื่อได้ไข่แล้วเราก็นำมาโปะหน้าครับเป็นท็อปปิ้งครับผม จะได้ ดูดีสักนิดนึง สวยงามนิดหน่อยอร่อยด้วย ซองสีดำไก่เผ็ดเกาหลีครับซองสีแดงจะเป็นรส extra ไก่เผ็ดเกาหลีจะคูณ2ซองสีเหลืองจะเป็นรสไก่เผ็ดชีสครับซองสีเหลืองขอบขาวๆจะเป็นรสไข่เค็มครับผมเมื่อเราพร้อมแล้วเราก็จะไปลุยกันเลยครับ เยอะมากครับ20ซองจะกินหมดไหมนี่ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่ละรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง
4แพ็คครับผม20ซองครับ เดี๋ยวเรามากินกันลุยกันเลยครับผม ไก่เผ็ดเกาหลีทั้ง4รสชาตินะครับผม มีตั้งไหม จิ๊กจิ๊กสองนิ้วสู้ๆ
มารีวิวกันเลยครับเริ่มจากซองแดงเผ็ดคูณ2ครับรสชาติสำหรับคนกินจัดนี่ผมว่าอร่อยเลยครับกำลังพอดีส่วนเผ็ดเกาหลีนี่ก็ทั่วไปกินครับเผ็ดพอเหมาะดีครับผมไม่เผ็ดมาก ส่วนรส ชีสจะมีกลิ่นแรงหน่อยจะทำให้ดูเหมือนเลี่ยนแต่ผมกินผมก็ชอบนะบางคนไม่ชอบก็ไม่ว่ากันไป ไข่เค็มก็กำลังมันๆเลยครับอร่อยครับอร่อยทุกอย่างครับผมตัวนี้ผ่านทุก4ซองเลยครับผม
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube TikTok Instagram และ Facebook นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
เฮ้
อ่ะกินเลย
ชุบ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 เฮ้ย
รสไหนอร่อยรสไหนอร่อย
กินรสนี้
มากินรสแดงคูณสอง
ไม่เห็นหน้า
หืม ยังไม่เห็นหน้าหรอกนั่งกินไหมล่ะ
นึกว่าเอาเห็นหน้า
ไม่รู้สึกเผ็ดเลยเนี่ยไข่เค็ม
นี่ไข่เค็มอันนี้เผ็ด
แล้วจะกิน
หัวอย่าบังเขาเผ็ดอ่ะ ชีสก็อร่อยนะ
ไหนที่ล่ะ
อันนี้ชีสเกาหลีหอมพีชสีหอมชีสดี
ลืมกินยา
มักกินหมดเหรอ
อืม กินให้หมดนะ กินให้หมดนะ
ทำไมป๊าป๊าไม่จิ้มไข่แจกตรงกลางหรือผสมเลย
ไม่จากที่มันมาจิ้มใส่ถ้วยเลย จิ้มหรือของเรื่องนึงแต่ว่าเอา ไปกินเผ็ดมาก
กินเผ็ดด้วย
อันไหนชีส
นี่
เฮ้ยอันนี้ไข่เค็ม ถ้ามีน้ำซุปก็จะดีกว่านี้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นจะมีแห้งไงมันแห้งหมดเลย
ซุปมิโซะหมดแล้ว
หืม
ซุปมิโซะไอ้ที่ต้มน้ำแล้วใส่สาหร่ายแล้วก็มีเต้าหู้ด้วย
อืม
ซุปมิโซะ
ไม่ได้ซื้อมาเพิ่ม
เอาไว้กินแยกข้างๆ กินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมด
ต้องหมดสิ
ฟ้องให้อาม่าเหรอ เฮ้ย
อืม
ไม่ให้เรียกอาม่ามา มีปุ๋งทองไหมอ่ะ มีปุ๋งทองกินค่ะเลย
ดูสีอันนี้กับสีนี้มันก็แตกต่างกันแล้วอ่ะ
อันนั้นเผ็ดมากอันนี้เผ็ดคูณสองอันนี้เผ็ดธรรมดา
เออ
เราไม่กินไข่เค็มเนาะจะเผ็ดได้ไง
แต่สองอันนี้ไม่เผ็ดเลยเป็นนัวไปเลยเหรอ
ไม่เป็นอันนี้
อันนี้มันเลี่ยนอ่ะ
ค่อยชีสเนี่ย
อืม ชีสมันจะเลี่ยนเลี่ยน
กินดีกว่า
มันรู้สึก ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ชีส
โอเคครับถึงชีสมันแรง
อืม
ไข่เค็มก็นัวดีนัวไข่เค็มดี
คุณชอบนะ
น้ำอ่ะ
หนูชอบรสนี้
อันนี้เผ็ดไปเหรอ
ใช่
เผ็ดเผ็ดมากเผ็ดไปเหรอ
ป๊าชอบเผ็ดอันนี้ป๊าชอบเผ็ดมากเผ็ดอันนี้ป๊าชอบเผ็ดมาก
มันก็ชอบนี้
เอาเพชรไปเอาน้ำหน่อยลูกไป น้ำหมดละเอาขวดหนึ่งนะลูก ไม่ไม่เอาไม่เอาไปเอาขวดใหม่เนี่ยแขนเปื้อนมากเลย แขนเนี่ย
แล้วขูดขูดออกก็ยัง
อืม
ไปเอาน้ำมันหน่อยลูกขวดหนึ่ง น้ำเปล่านะลูก ก็เพชรไปเอาน้ำเปล่า ก็เพชรขา
กองเพชร
เหมือนเบา
ไปเล่นทำไม ท้องใช่ไหม เกิดมาสองท้องใช่ไหม
ไปเอาน้ำเปล่าให้มิมิหน่อย
งั้นเราคุณขอกินนี่ก่อน
มันเหมือนลิงเบาแต่เจี้ยมมันแต่มันไม่เหนียว ป๊าป๊าซื้อมาก็กดเลยเหรอ
อืมสี่รสไง
มันไม่มีรสพริกไทยเหรอ
ไม่รู้ก็ดูแต่ไก่เผ็ดให้มีให้หนูไง
ถ้าหนูว่าอยากกินเผ็ดไก่เผ็ดวันนั้น
แต่ไม่รู้ว่าไก่เผ็ดไหนว่าไก่เผ็ดสี่อันหรือซื้อมาสี่อัน
ป๊าป๊าก็เลยเอามาให้หมดเลย ขอบคุณครับ
เขาบอกมา
นี่ไก่เผ็ดเกาหลีนี่ก็เกาหลีนี่ก็เกาหลีเกาหลีเกาหลี
มาเลยหมดเลยเหรอ
อ๋อรส extreme
ก็ไก่เผ็ดเกาหลี extreme ไก่เผ็ดเกาหลีคูณสอง
ก็หนูอ่านตรงเนี้ย
ก็นี่ไง ไม่ได้เกาหลีไหมไก่เผ็ดเกาหลีไหม
ไปกินในจานถึงเพชร
ฮะ
กินในจาน
กินในจานตัวเอง ตักมาใส่แล้วกินไข่ด้วย
หนูกิน
ตักมาใส่แล้วกินไข่ด้วย
สองอันนี้ผสมกันอ่ะ
อืมก็ได้
มันไม่เผ็ดอ่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เผ็ดเหมือนกัน
แล้วเขากินกินกิน
เขาไม่ติดไงเขาก็เลยไม่กิน มีปลุกถังทองเลยมี
อืมเดี๋ยวพี่เขาก็ตื่นปลุกไปอาบน้ำแล้วให้มากิน
กินสองอันนี้ผสมกันอ่ะ
อืมก็ได้
มันไม่เผ็ดอ่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เผ็ดเหมือนกัน
แล้วเขากินกินกิน
เขาไม่ติดไงเขาก็เลยไม่กิน มีปลุกถังทองเลยมี
อืมเดี๋ยวพี่เขาก็ตื่นปลุกไปอาบน้ำแล้วให้มากิน
ไม่กินไข่หมดแล้วเหรอ
ฮะ
แต่ว่ากินไข่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
พ่อบ้านไม่ได้ใส่งาใช่ไหม
ใส่ทำไมเขาไม่ใช่เหรอใส่ทำไมเหรอ
เหรอรู้เหมือนมีกลิ่นงา
มีงา
เคี่ยวไม่ออก
ชีสมีงา ไข่เค็มเอ้ยชีสมีงา
อืม
งาผสมอาหาร
ต่อไปดีกว่า
อืมไข่ เจาะไข่แดง
มืออีกมือนึงไว้ทำไมช้อนก็มีอ่ะ
แต่ทำไมไข่แดงมีน้อยกว่าของหนูอ่ะ
หืม
อีกมือนึงก็มีไว้ทำไมช้อนอ่ะ ช้อนอ่ะ
ใช้สองมือครับ
สองมือ
ที่โรงเรียนไม่สอนเหรอลูก
ไม่
ที่โรงเรียนไม่สอนกินข้าวเหรอ
ไม่ แล้วก็ไม่ท่องแล้วด้วย
แต่ก่อนท่องว่าไง
ท่อง
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้ง
อาหารทุกอย่าง
อย่าไปท่วงอยู่
ขว้าง
มันไม่ท่องอยู่เหรอ นั่นแสดงว่าปสี่ไม่ท่อง แสดงว่าปสี่ไม่ท่อง
โดนแล้ว พี่เกียจ
<laughs> ชีสกับไข่แดงขายไม่ออก
แต่ยายหนูชอบกินแบบไข่เค็ม
หืม
แต่หนูชอบกินรสไข่เค็ม
แป๊บหนึ่งก็เอาถุงนี้มา
อืมได้รู้ว่า ตรงนี้รสอะไรนี่รสอะไรนี่รสอะไรรสอะไรไงจะได้แยกกันไง เป็นรสชาติรสชาติ
เผื่อคนนึงไม่ชอบกินเผ็ดเผื่อไปกินเผ็ดไง
อืมเผื่อมีเครือสปอนเซอร์เขาให้เห็นไหม เผื่อมีสปอนเซอร์
เขี่ยหอมออกไม่ใช่กินหอม
หนังเรือ
อะไร
นี่ค่ะไข่แดงที่หนึ่งครับ
หนูนึกว่าป๊าป๊าจะใส่ไข่ต้มด้วย
ป้าไม่อยากกินหอมอ่ะ
นั่นแหละเพราะว่าหนูเห็นในคนกินมาม่าเขาจะใส่ไข่ต้มแล้วเขาก็กินปุ๊บ
อืมในคนจีนใช่ไหมปุ๊บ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 เลยนะ
ขอกินเป็นลูกเลยใช่ไหม
กอเพชรอืมกอเพชรสอง นั่งกินดีๆครับ หมดไปแล้วหนึ่ง อืม
หมดไปแล้วสอง
อืม
อ้าวไม่ใช่
ขอบคุณครับ
เหลืออีกสองอ่ะ
เหลือสองอันเหรอ
เหลืออีกสองอันที่เห็นพอกินแต่เหลืออีกสองก็ที่เห็นพอกิน
เนี่ยไข่ดาวด้วย
ก็คิดว่านี่ไหนไม่กินเลย
อร่อยนะ ชีส
ไม่ได้กินรสชีสเลย
ก็ชิมกินนะสิครับ อ่ะมานั่งดิ
อีกแล้วอ่ะ
ไม่อิ่มก็กินนิดเดียว
เดี๋ยว
กินอีกเดี๋ยวให้แบบป๋าตักให้
ชิม
นี่ค่ะ อืม นี่หนูเลย
โอ้แต่มันก็ ไม่แข็งเลย
ไม่ต้องทำกล่องเพชร
ถ้ามีไข่ดาวกินกับเส้นนี้เยอะขึ้นหน่อย ถ้าเรียน
เบาเลยจริง แต่ตรงนี้ไม่ต้องเอานะเพราะมันแข็ง
มีตังไว้ตรงกลางเลย
ว้าวมันก็อิ่มเนาะ
ต้องให้กิน
มีแม่กินหอมอ่ะแม่กินหอม
กินดีๆครับ
ไม่กินหอมหนูก็ตักมาหนูมีตักให้ค่ะมาจานมา
เออ
เอาชีสหรือเอาไข่เค็ม
ชีส
ไม่หนูอิ่มอ่ะ
กินอิ่มแล้วเหรอนิดเดียวเอง
หนูก็กินนิดเดียว
โอเคแค่นี้พอแล้ว
หนูกินเยอะอยู่นะหนูตักมาใส่แล้วก็กินแล้วก็ตักมาใส่แล้วก็กินอ่ะ
อืมกินเถอะ
หนูก็กินแค่นิดเดียวเอง
ก็เกาหลีเลย
ไปนั่งตรงกลางเลยตรงนี้
อ่ะกอเพชรลูกอ่ะ กอเพชรมานั่งกินนี่อ่ะ เอามาตรงนี้ใช่ไหมไม่ตังอ่ะ ตรงนี้เอาให้นี่เผ็ดๆนี่
อันนี้ครั้งสุดท้ายนะ
อ่ะอันสุดท้าย
ไม่กินหอมไม่กินหอมไม่มันมีหอมด้วย
นิดเดียวกินไปไม่รู้สึกหรอกลูก โอเค ทิชชู่หน่อย
ไม่หอมไม่
แต่ว่าทิชชู่หน่อย
ไม่ใช่หอม ยังไงหอม ไม่หอม
ไม่กินแล้วนั่งกินดีๆลูก
ล้างน้ำกิน
อืม
อะไรนะอุ้ไม่
อืม
ไม่
อืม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 
อุ้ไม่ อุ้ไม่
นี่ดาบพิฆาตอสูรมันเป็นอนิเมะของญี่ปุ่น
เดี๋ยวตอนใหม่มาใช่อุไมที่เป็นของญี่ปุ่น
เออเกาหลี
ไม่ไม่
ไม่ใช่เกาหลีเหรอ
ไม่
ไม่
ตายแล้ว ใครตายดับเสาเราเพลิงตายแล้ว
เอากระฝาข้างเลย
ทำไมอาคาสาไม่ตายอ่ะ
น้องมันขี้โกงมันหนีแสงแดดไม่งั้นมันก็ตายไปแหละ
ป๊าป๊ามากินต่ออ่ะ
ก็อิ่มแล้ว
อืม
เดินจัง มีแค่นี้ไม่เป็นฟังสลานะ
ได้กินให้หมดก่อน ไอ้จางหมดแค่นี้ก็ไปทำไปเล่นได้
มีมันทำสลามได้พี่มันทำเหมือนเบาเหมือนเดิมมันได้อ่ะ
เหรอ
อือฮึ
เอาเม็ดดินบางมันจิ้มแล้วมันขาดแต่จิ้มไม่ขาด เนี่ยทำไมดินบางส่วนมากมันต้องใส่กลีเซอรีนอ่ะ
ไม่รู้ ยังไม่ได้ศึกษาเลย
เออ ทำไมมึงไม่ได้หรอ
มันเป็นก้อนแล้ว
เราก้าวสีม่วงพี่ก้าวสีม่วง
ถ้าหนูไม่จับหนูก็ไม่รู้ไม่งั้นหนูทิ้งไปแล้ว อุ้ยน้ำมา
ขอน้ำเลยค่ะ
ขอน้ำเลยค่ะ
ตรงห้องกินอ่ะ
ไข่เค็มดีกว่า
แม่ไม่กินแบบนี้หรอ
อ่าฮะ
เออ
มากินดีๆแล้ว
ไม่เผ็ดนะ น้ำ มีไหม
ค่ะ
ที่ริมเขื่อนที่เราไปถ้าน้ำลดแล้วแพมันจะไปอยู่ไหนอ่ะ
ก็เป็นเหมือนเดิมไงลูกเหมือนตอนที่เราเคยไปแรกๆเลย
แล้วแพมันจะอยู่ไหนอ่ะ
เราก็อยู่ที่เดิมมาแหละ
แต่เชือกมันไม่ได้ยาวนะ
อืมเขาก็ปล่อยให้มันอยู่ใกล้ๆเลย
บ๊อบบี้
มันเหมือนมันเอาผักชีเยอะๆให้หนูอ่ะ
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้
กินแล้ว อิ่มแล้วไปได้ละ ไปอาบน้ำเลย เดี๋ยวไปเอาของก่อน
กินดีๆครับปองเพชร ช้อนไว้ทำไม
น้ำ
เกิดกับฟัง
เอ้าไหนว่าชอบกินไก่เผ็ด ค่อยๆกิน
หนูไม่อยากให้หนูแถวนี้แต่มันเหมือนจะได้นี้
<laughs> เช็ดปากด้วยอ่ะ
เธอไม่รู้ว่าพี่ได้รสไหน
หนูสี
ฮะรสดูชิ้นหน่อย ไม่เหรอ ตรงรสนี้มันเผ็ดนิดนึงใช่ไหม นะ ใช่
เอาไปลองกินของพี่ดู
อ๋อต้องเป็นรสนี้ใช่ไหมเนี่ย
กินดู
ไม่ พี่รู้แล้วว่ามันคือรสไหนเมื่อกี้ไปเหลือรอแล้วไหนอ่ะ แล้วว่าไปดึงได้ยัง แล้วว่าไม่กัดยัง แต่เราทำให้ผมหน่อย
ไปนะไม่ไปเล่นมานั่งกินลูก
หนูเต็มเหรอหนูเต็มเหรอ
ยังไม่หมดเลย
คุณเอาของผมมาใส่ทำไม อันเดิมมาใส่ทำไมอ่ะ
ตังยังไม่หมดก็เพชรหนึ่ง
ก็จะกินอยู่ไงกินอยู่
ก็มานั่งกินให้เสร็จ กินเสร็จแล้วค่อยลุกมีตังจ๋า
นั่นคือ
เหลือของคำลูกมา
ไปนั่งกินแล้ว
หนูไม่จับรถเผ็ดให้หนู
เออก็ไปเอารถไปเผ็ดใส่อีกไปไปนั่งเลย
เอาเดี๋ยวมันเยอะขึ้น
ก็กินแค่นี้แหละลูกอีกสองคำ